ให้ตัดใจปล่อยวาง แรกๆก็จะเจ็บมาก แต่ไม่นานก็จะฟื้น ข้อสำคัญอย่าหวนกลับไปหาเขาอีก จากนั้นก็ตั้งหน้าเรียนหนังสืออย่างเดียว เงินหมดไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หาให้ใหม่ และอย่าทำอะไรที่จะเพิ่มบาปให้ตัวเอง จำไว้ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เกิดมาคงอยู่ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตา อย่าจับอย่ายึด ท่องคาถานี้ไว้น้อง แล้วอยู่ใกล้พี่องอาจไว้ ขอพูดกับพี่อาจหน่อย
ได้ พี่อาจ พี่มาลีจะพูดด้วย
จ้า จ้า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 ฮัลโหล น้องมะลิ พี่เอง โอ้ยมือไม้สั่นใจสั่นไปหมดแล้ว น้องนีเนี่ยต้องเป็นนักวอลเลย์บอลกลับชาติมาเกิดแน่ๆเลยอ่ะ เธอลากเข้าไปตบ ตบ ตบโอ๊ย
กราบ
มันสะใจจริงๆ
และกราบ
กรากแล้วฮะ
กราบเข้าไปตบตบตบ
นี่นะครับ เธอกรากเข้าไปตบ ตบ โอ้ยมันสะใจจริง ๆ เลยครับน้องมะลิ
พี่อาจ ฝากดูแลนีด้วยได้ไหมพี่ ประกบติดจนกว่าเขาจะทำใจได้นะพี่
โอ้ยสบายมากจ้ะ ยินดีปรีดาปราโมทเป็นอย่างยิ่งจ้ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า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 ลุยเป็นลุย ตายเป็นตายจ้ะโอ้ยจะต้องถึงคุกไหมเนี่ยนางองอาจ
นางสาวสิคะ
โอเคครับ
แหม
โอเคครับเฮ้ยจะต้องถึงคุกไหมเนี่ยนางสาวองอาจ